สวัสดีครับ ผมเก่งจังเลยครับผม ผมเอาแขนออกมาได้ ผมเอาแขนน้อยๆของผมออกมาได้ครับ แขนน้อยๆขาน้อยๆของผมเนี่ย ผมเอาออกมาได้ <laughs> อันนี้คือคอลล่านะคะ ใส่ไว้ป้องกันไม่ให้น้องเลียแผลนะคะ แต่ว่า <laughs> น้องเอาแขนออกมาได้ ไหนครับ ไหนครับ แขนอีกข้างอยู่ไหนครับ พี่รวย พี่รวยรักน้องนะลูก พี่รวยเอ็นดูน้องค่ะ พี่รวยเอ็นดูน้อง พี่รวยมาหาน้อง พี่รวยเอ็นดูน้องค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็นดูน้อง พี่รวยเอ็นดูน้องจังเลย เอ็นดูน้องเนี่ย เออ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 พอพอรักน้อง รักน้อง พี่รวย พี่รวยรักน้อง อ่ะแม่ก็ทอด แม่ก็ทอดเต้าหู้ไว้ จะไหม้ไหมเนี่ย จะไหม้ไหมคะ จะไหม้ไหมนี่เต้าหู้ทอดของเรานะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ดูทั้งลูกดูทั้งเต้าหู้ทอดนะคะ โอ้ย คนนี้ก็รักน้องเหลือเกิน รักน้องเหลือเกิน หนูอยู่ในนี้ก่อนนะคะลูก ตาแป๋วใช่ ไอเด็กตาแป๋ว ไอเด็กตาแป๋วอยู่ในนั้นนะคะลูก เป็นเด็กตาแป๋ว อืม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ